สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายจะพามาอ่านบทสัมภาษณ์ของเฮดโค้ชคนสำคัญทั้งสองคนค่ะ นั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชคังซองฮยอน โค้ชของทีมฮุนไดฮิลสเตทสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวีสีทอง กับโค้ชฝรั่งโค้ชอบอดันซาโค้ชของทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์สโมสรต้นสังกัดของคิมยอนคยองค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันไป 2 ครั้งแล้วในรอบชิงชนะเลิศนะคะ นักข่าวชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อว่านักข่าวคิมฮีซู ก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์โค้ชทั้งสองคนค่ะ แล้วเขาก็ได้เขียนเนื้อหาข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่า การเผชิญหน้าครั้งที่ 2 ระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เป็นการเผชิญหน้าที่ตอกย้ำความสำเร็จของฮุนไดค่ะ เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้เขียนเนื้อหาข่าวเอาไว้ว่าหลังจากเกมการแข่งขันในครั้งที่ 1 จบลงไปทำให้ฮุนไดเนี่ยขึ้นนำไปก่อน 1 แต้ม ทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์มีความคาดหวังว่าในเกมการแข่งขันครั้งที่ 2 เขาจะได้ 1 แต้มเช่นกัน แต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าแผนการเล่นของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์มีความผิดพลาด เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแผนเพื่อที่จะตอบโต้กลับนั้น มันอาจจะไม่ได้ทำได้โดยรวดเร็วค่ะสื่อเกาหลีใต้เขาเขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าหลังจากได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในเกมการแข่งขันครั้งแรกไปแล้วเนี่ยโมมาก็เริ่มมีสมาธิมากขึ้นและกลับมามีผลงานที่โดดเด่นอีกครั้งโมมาเปรียบเสมือนปืนหลักของทีมเธอทำไปทั้งหมด37แต้มยางฮโยจินที่มีอาการไม่ปกติเนื่องจากอาการเจ็บคอก็ทำไป16แต้มเช่นกันอย่างไรก็ตามแม้จะได้รับชัยชนะแต่ผลงานของตัวหวดภายนอกที่เรายังคงจับตามองอยู่นั่นก็คือจองจียุนและวิภาวีสีทองกลับกลายเป็นว่ามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นค่ะสื่อเกาหลีใต้เขาเขียนแบบนี้เลยนะแม้ว่าในหมู่พวกเขาจะไม่มีผู้เล่นคนใดที่มีประสิทธิภาพในการรับเกิน 40% หรือไม่มีประสิทธิภาพในการโจมตีเกิน 40% แต่ผู้เล่นทุกคนก็ช่วยกันได้ดีมากๆและทำคะแนนเกิน10แต้มได้หาก1ใน3ของผู้เล่นตัวหลักของทีมฮุนไดฮิลสเตทมีประสิทธิภาพดีทางด้านเกมรับและเกมรุกก็จะช่วยให้ทีมนี้เล่นวอลเลย์บอลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นส่วนสำหรับทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ที่ประสบความพ่ายแพ้ในหลายๆด้านจะต้องสูญเสียอีกหลายด้านมากเพราะว่าเขาเสียเปรียบทางด้านกายภาพอยู่แล้วและมาเสียเปรียบในเรื่องของเกมรับทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไปอย่างเลวร้ายค่ะสื่อเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะแล้วเขาก็ยังพูดด้วยค่ะว่าหลังจากทำการแข่งขันมา2นัดแล้วทำให้คู่ต่อสู้มองเห็นจุดอ่อนของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์อย่างชัดเจนค่ะเป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะเมื่อคู่ต่อสู้รู้จุดอ่อนของเราแล้วเราจะโจมตีกลับอย่างไรเขาก็จะไปจี้ที่จุดอ่อน ของเราตรงนั้นนะคะทุกคนมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ และสื่อเกาหลีใต้เขาเขียนอีกค่ะว่าในรอบชิงแชมป์เนี่ยมันแตกต่างไปจากลีกปกติอย่างสิ้นเชิงนะเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีเวลาที่จะให้แก้ไขได้เยอะอะค่ะมันมีเวลาพักเพียง1วันแล้วก็ต้องรีบแก้ไขรีบปรับเลยแล้ววันต่อไปก็ต้องมาแข่งแล้วนี่คือปัญหาหลักในรอบชิงแชมป์ซึ่งแตกต่างจากรอบปกติที่อย่างน้อยมันมีเวลาพักประมาณ 3-4 วันแล้วค่อยมาแข่งอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นความรวดเร็วและความแม่นยำของนักกีฬาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆในเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็จะต้องวัดเลยว่าทักษะของนักกีฬาเป็นอย่างไรค่ะหลังจากนั้นนักข่าวคิมฮีซูนะคะก็ได้มาสัมภาษณ์เฮดโค้ชทั้งสองท่านค่ะโดยเริ่มจากเขามาสัมภาษณ์ที่โค้ชคังซองฮยอนซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทีมฮุนไดฮิลสเตทนะคะคำถามของนักข่าวเนี่ยก็ได้ถามว่า เกมครั้งที่2นี้ต่างจากเกมครั้งที่1หรือไม่คุณรู้สึกอย่างไรบ้างแต่โดยส่วนตัวของแฟนๆเนี่ยแฟนๆจะมองว่าการคุมทีมของคุณนั้นโดดเด่นมากๆโค้ชก็หัวเราะออกมาเลยนะคะโค้ชคังซองยอนหัวเราะออกมาเลยแล้วโค้ชก็พูดว่าผมคิดว่าประสิทธิภาพจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสในช่วงต้นเกมนะแต่อย่างไรก็ตามข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในเกมหรือในการแข่งขันครั้งนี้ผมจะพยายามขจัดมันออกไปให้ได้มากที่สุดโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นซ้ำนั้นเราจะให้มันเกิดได้น้อยที่สุดและมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ผมก็จะรีบแก้ไขแต่เนิ่นๆโค้ชตอบแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะนักข่าวก็ถามอีกค่ะว่าการเสิร์ฟของเกมในวันนี้เนี่ยจี้ไปที่โดซูบินน่ะเป็นคำสั่งของโค้ชคังซองฮยอนหรือไม่โค้ชก็หัวเราะอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนโค้ชคังก็หัวเราะแล้วโค้ชก็บอกว่า ผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกกลยุทธ์ทุกอย่างให้กับทุกคนรู้นะแต่ทุกๆทีมเนี่ยก็ต้องมีกลยุทธ์เหมือนกันประการแรกเลยนักกีฬาจะต้องกำหนดเป้าหมายว่าเขาจะโจมตีไปที่คนใดหลังจากนั้นเขาก็จะเสิร์ฟไปยังจุดมุ่งหมายเหล่านั้นและจุดมุ่งหมายเหล่านั้นแม้ว่ามันจะเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งก็ตามเขาก็จะรู้เองในเมื่อมีการแรลลี่โค้ชตอบแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็ถามโค้ชอีกนะคะว่าวันนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในช่วงด้านหน้าระหว่างลีดายอนกับยางฮโยจินการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่โค้ชก็หัวเราะเป็นครั้งที่3อีกค่ะทุกคน3คำถามแล้วก็หัวเราะทั้ง3ครั้งเลยนะคะโค้ชก็ตอบว่ามันเป็นกลยุทธ์ของผมอีกเช่นเดียวกันผมไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายอะไรมากมายแต่อย่างน้อยตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าผมได้วางแผนและเตรียมกลยุทธ์ไว้แล้วค่ะโอ้โหโค้ชเนี่ยตอบอย่างคนที่แบบชาญฉลาดมากๆเลยนะคะโค้ชคังซองฮยอนค่ะหลังจากนั้นนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็ยิ้มนะคะแล้วก็หัวเราะไปด้วยแล้วก็โค้งคำนับขอบคุณโค้ชค่ะแล้วเขาก็มาสัมภาษณ์โค้ชอบอดันซ่าซึ่งเป็นโค้ชของทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ค่ะคำถามของนักข่าวคิมฮีซูเนี่ยก็จี้เลยนะคะเขาถามว่า วันนี้เนี่ยการต่อสู้ทางร่างกายของทีมคุณเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยนะว่าสู้คู่ต่อสู้ไม่ได้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างมันก็เป็นเรื่องประสิทธิภาพทางกายภาพนั่นเองนะคะทุกคนบางทีเนี่ยการแปลของต่ายมันอาจจะดูผิดเพี้ยนไปบ้างนะเพราะว่าต่ายใช้ Google ในการแปลนะคะแล้วต่ายก็ต้องพยายามเรียบเรียงคำพูดถ้าต่ายเรียบเรียงไม่สละสลวยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าหากเพื่อนๆมองเห็นว่าต่ายควรจะปรับการเรียบเรียงใหม่คอมเมนต์บอกกันนิดนึงค่ะทุกคนเอาละค่ะต่อที่คำถามเดิมของนักข่าวชาวเกาหลีใต้ที่ได้ถามโค้ชนะคะว่าเรื่องประสิทธิภาพทางกายภาพเนี่ยมันดูจะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะไม่มีความแข็งแกร่งเท่ากับคู่ต่อสู้โค้ชมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะคะโค้ชอบอดันซ่าก็ได้ตอบกับนักข่าวว่าฉันพยายามรักษาความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายให้มากที่สุดและผมก็หวังว่าผู้เล่นทุกคนจะอยู่ในสนามได้นานที่สุดนักข่าวก็ถามต่ออีกค่ะว่าคุณได้พูดคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของการแข่งขันที่ผ่านมากับลูกทีมบ้างหรือไม่โค้ชก็ได้บอกนะคะว่าในเกมที่1เราพลาดโอกาสสำคัญแล้วก็พลาดในช่วงเวลาสำคัญด้วยส่วนในเกมที่2ครั้งนี้เนี่ยผมก็พยายามบอกเขานะว่าให้เขาเนี่ยพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กๆให้ได้แต่สุดท้ายผลมันออกมาอย่างนี้ผมก็ต้องยอมรับแล้วนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็ถามอีกค่ะว่าแล้วเกมการรับของโดซูบินที่กำลังมองว่าสะดุดเนี่ยแฟนๆเขาก็วิเคราะห์วิจารณ์กันว่าโดซูบินกำลังมีเกมรับที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเขาตกเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมหรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นจุดอ่อนของทีมหรือเปล่านะคะแล้วเขาก็ถามโค้ชบอดันซ่าต่อว่าแล้วคุณมีแผนที่จะนำคิมแฮรันเข้ามาแทนที่โดซูบินหรือไม่โค้ชก็ตอบนะคะว่าก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวกันไปมานะผมเชื่อว่าทั้งสองคนนี้ยังมีประสิทธิภาพที่ยังใช้ได้อยู่ค่ะและนี่ค่ะก็คือคำให้สัมภาษณ์ของเฮดโค้ชทั้งสองท่านนะคะทั้งโค้ชคังซองฮยอนแล้วก็โค้ชอบอดันซ่าค่ะโค้ชคังตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยก็มี2แต้มแล้วนะคะส่วนโค้ชอบอดันซ่าเนี่ยก็ยังเป็น0อยู่แกก็มีความเคร่งเครียดค่ะการตอบคำถามของแกก็ดูเหมือนว่าแบบแกไม่ค่อยอยากจะตอบเท่าไหร่นะคือคนที่แพ้มานะทุกคนก็เข้าใจนะคะคือสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เขียนว่าโค้ชอบอดันซ่าเนี่ยก็ตอบด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดประมาณนี้ค่ะเอาละค่ะต่ายก็ได้นำเอาบทสัมภาษณ์ของโค้ชทั้งสองท่านมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะเพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ